ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับโอ้อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ เอ่อ จักสิว่าจังไดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เทิงโควิดเทิงโรคงัวพี่น้องเอ้ยจักเสียจังไดเนาะครับเนาะ พากันเลี้ยงงัวแล้วมีความหวังกับงัวเรียบร้อยแล้วก็ย่างมามีโรคภัยไข้เจ็บอยู่นะครับเนาะ โอ้ยผมเหรอนาย นายนายนายก็ได้แต่ ก็ได้แต่อ่า ทำใจพี่น้องครับทำใจ แล้วก็นะครับหาวิธีป้องกันนะครับ อืมถ้าผู้ใดนะครับยังบ่ทันหูจักนะครับว่าตอนนี้งัวเกิดโรคระบาดนะครับ ตอนนี้เพิ่นห้ามซื้อห้ามขายห้ามเคลื่อนย้ายกันแล้วนะครับ พี่น้องครับ อ่า จักผมสิเว้าแนวใดนะครับเนาะ ป้องกันเด้อพี่น้องเด้อครับเด้อป้องกันป้องกัน ป้องกันนะครับป้องกัน อ่าใส่ หาซื้อยาซื้อหยังมาฉีดฆ่าแมงฆ่าแมลงนะครับป้องกันคือโรคตัวนี้เนี่ยคือเป็นโรค ซื้อเขานะครับลัมปีสกินนะครับลัมปีสกิน นะครับ บ่ทันมียารักษาพี่น้องครับบ่ทันมียารักษาบ่ทันมียายา วัคซีนที่ให้ เป็นเป็นภูมิคุ้มกันบ่ทันมีนะครับแต่ว่านะครับ ให้พี่น้อง นะครับถ้าผู้ใดเป็นแล้วนะครับผู้ใดเป็นแล้วก็สิฮู้จักดีนะครับแล้วก็รักษาตามอาการเนาะพี่น้องครับ รักษาตามอาการงัวมีไข้งัวมีหยังก็เบิ่งไปตามนั้นนะครับ แต่ว่า ก็โชคดีอยู่พี่น้องครับของผม อยู่ในคอกนะครับ ผมก็คือรู้นะครับสถานการณ์มา สักพักหนึ่งแล้วนะครับระยะหนึ่งแล้วนะครับก็บ่แม่นว่า บ่แม่นว่า เอ่อ บ่แม่นว่าบ่โดนเด้พี่น้องครับแต่ปลายปีหกสามหมดเด้ นะครับแต่ปลายปีแต่ปลายปีหกสามนะครับมันก็มีเชื้อมีหยังมาอยู่เลยเพียงแต่ว่า มันบ่ทันได้ระบาดหนักคักปานนี้ครับ พอตกมาปีนี้พี่น้องครับมาหนักๆขึ้นก็คืออ่าเดือนกุมภาครับ เดือนกุมภา งัวพี่น้องเริ่มเจ็บป่วยล้มตายลงหลายๆก็ นะครับ บ่ทันมีหน่วยงานใดเขามา ซอยเหลือพ่อปานใดนะครับอาศัยปศุสัตว์เพิ่นก็ เวียกงานการสร้างเพิ่นก็สิหลายแนวพี่น้องครับเพิ่นก็จะบ่ทัน บ่ทัน ลงพื้นที่จริงจังจักเทื่อนะครับ วันนี้เพิ่นได้มีประกาศแล้วนะครับห้ามซื้อขายนะครับห้ามเคลื่อนย้ายสัตว์นะครับห้ามเคลื่อนย้ายสัตว์พี่น้องครับ นะครับหรือซากนะครับห้ามเลยพี่น้องเด้อ มีกฎหมายออกมาแล้วนะครับมีกฎหมายออกมานะครับปศุสัตว์ออกมาแล้วเพิ่นประกาศแล้วนะครับ หลายๆจังหวัดนะครับหลายๆจังหวัดแต่ว่าตอนนี้เป็นทั่วประเทศแล้วนะครับพี่น้องครับ เป็นทั่วประเทศแล้วผมว่าเป็นทุกจังหวัดนะครับเป็นทั่วประเทศแล้วนะครับ อ่าครับเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องนะครับ คือเก่า แต่ช่วงนี้ก็สิบ่เห็นผมไปถ่ายคลิปนะครับบ่เห็นผมไปถ่ายคลิปอ่า ขายงัวนะครับผมก็สิบ่บ่ค่อยบ่ค่อยไปถ่ายก็คือ อยู่ในสารคามปกติแล้วนะครับผมเป็นคนไปหาถ่ายน้ำคอกนะครับไปถ่ายน้ำทงน้ำทานะครับให้พี่น้องเบิ่ง แต่ว่าสนามผมบ่ไปถ่ายนะครับผมบ่ถ่าย บานนี้นะครับก็คือสนามเพิ่นได้ปิดแต่โดนแล้วล่ะ ประกาศปิดตั้งแต่เป็นโควิดแล้วล่ะครับบัดนี้ น้ำ เอ่อเฮียนสั้นบ้านซองนะครับ ก็ห้ามแล้วนะครับตอนนี้นะครับห้ามห้ามเคลื่อนย้ายแล้วนะครับก็เลย บ่บ่ได้ไปหาทายดอกพี่น้องครับนอกจากว่าผู้ใดสิ อ่าสิอยากทายนะครับหรืออยากทายโชว์หรือจังใดก็แล้วแต่นะครับก็จังโทรมาบอกผมไปเด้อพี่น้องเด้อแต่สำหรับผมเองแล้วผมคือสิบ่อยากบ่อยากไปแล้วครับตอนนี้บ่บ่บ่ทันกล้าไปนะครับซึ่ง ถ้าทายแล้วถ้ามีการเปิดราคาถ้าเกิดการซื้อขายกันเกิดขึ้นนะครับ นะครับซึ่งผมเป็นสื่อกลางเนี่ยผมก็ จักสิวางใดเนาะพี่น้องเนาะในระยะฟักตัวของ ของงัวของของโลกนี่นะครับบ่แม่นดิ บ่แม่นสิหลายมือสิพี่น้องครับ บ่แม่นสิเป็นสิบมือพุ่นติครับ มันมันมันฝังโตโดนอยู่ที่พี่น้องครับเทื่อมันสิออกตุ้มออกหยังนะครับมันฝังโตโดนอยู่พี่น้อง นะครับฉลาดใจบ่ได้นะครับแต่ของผมนี่ก็ คือ ได้แค่นี้พี่น้องครับได้ ผู้ใดที่บ่ทันหูจักตัวยานะครับ ผู้ใดที่บ่ทันหูจักตัวยา นะครับไปเบิ่งคลิปย้อนหลังผมนะครับเทิงไลฟ์สดในการฉีดพ่นนะครับเทิงตัวยาที่บอกกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ของผมก็มีมาตรการป้องกันอยู่จังสี่แต่เก่า ก็คือกันแมงนี่ก็คือของผมใส่มุ้งนะครับเป็น คัน คันบ่มีโรคลัมปีเข้ามานี่ก็คือผมเอ่อ ผมบ่ใส่มาโดนแล้วนะครับก็คือเก็บขึ้นเนี่ยเก็บขึ้นปลูกไว้ นะครับทางเทิงนะครับ บานี้มันจำเป็นแล้วพี่น้องแต่ว่าย่ำเว้นของผมก็เอาออกคือเก่าเด้เอาออกคอกคือเก่า แต่ว่าเดี๋ยวนี้สังเกตเลยครับว่างัวบ่ติงเลยพี่น้องครับ งัวบ่ติงบ่กระดุกกระดิกบ่ยังนอนสบายนะครับกางมุ้งให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็พ่นยานะครับ พ่นยาไอ ฉีดพ่นยาฆ่าแมลงนะครับให้เขานะครับ นี่นะครับ นี่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใด ผมก็เป็นผู้หนึ่งนะครับที่ที่โชคดีอยู่นะครับเพราะว่าผมได้ รู้ข่าวมา ระยะหนึ่งแล้วนะครับว่างัวสิเป็นโรคระบาดนะก็คือผม ผมก็เป็นผู้หนึ่งที่บอกง่ายๆว่า ซื้อขายงัวงามเนาะพี่น้องเนาะซื้อขายงัวงามเป็นงัวราคาแพงนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมก็ได้ ขายงัวออกหมดนะครับบางตัวก็ อยู่ทึนบางตัวก็มีกำไรแน่บางตัวขาดทุนนะครับบางตัวหนึ่งขาดทุนหดหมื่นหาก็มีนะครับขาดขายออกไปนะครับหนึ่งลดความเสี่ยงนะครับ อันอยู่ในคอกนี่เป็นของผู้เฒ่านะครับเป็นของเป็นของพ่อของแม่นะครับนะครับเหลือเดี๋ยวนี้เหลืออยู่สี่โคมนะครับเหลืออยู่แปดตัวเป็นแม่ลูกนะครับสี่โคมนะครับแต่ของผมเองนะขายออกเบิดแล้วครับเหลือเท่านี้ละ ของผมเหลือแค่บ่อแล้วเขามุงนะครับบ่อเขามุง อันนี้คือแม่ เหลือเนี่ยเหลือเหลือแม่กับลูกนี่คือกัน <laughs> เหลือแม่กับลูกนี่คือกันครับแต่ว่าแม่เขาเนี่ยเนี่ยครับมองผมนักใจผมนอนแทบสิบ่หลับนะครับ ทุกมื้อนะครับผมนอนแทบสิบ่หลับนะครับมัน มันเป็นยังไงล่ะพี่น้องครับมันคือน้ำครับคือตัวงัวตัวนี้นั่นมันกำหนดคลอดนี่ครับวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมนี่ครับนี่ มันอีกมืออื่นมือเฮือนี่มันก็สิคลอดแล้วนะครับเนี่ยกำถึงกำหนดเขาแล้วนะครับ บัดนี้ผมกับ ตัวนี้นะครับมัน ผมได้ผสมที่เคหาเจ็ดเก่าไว้แล้วนะครับแต่ว่าเพิ่นมาให้ราคาหลายได้พี่น้องครับโคมนี่แต่ว่าผม ผมตัดใจขาย <laughs> ขายบ่ได้นะครับผมก็เลยเอ้า บ่เป็นหยังดอกเอาเสียงวัดดวงกันอยู่นี่เลยนะครับ นี่วัดดวงกันอยู่นี่เลย ตัวนี้ผมก็สิได้ประคบประงมเอาละครับเนี่ยตัวในท้องนี่ก็คือเนี่ยครับสิคลอดอยู่ไวๆนี่ มือสองมือนี่กำหนดคลอดเขานะครับ นี่ครับ เนี่ยจำเป็นได้เอาไว้พี่น้องครับ นมมันลงครับเลยครับ มีแต่สีคอดครับ ตัวนี้แหละพี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้มืดด้วยพี่น้องเด้อ ค่ำแล้วนะครับมันไฟไฟพลังงานแสงอาทิตย์ผมก็ติดแล้วนะครับ เปิดแล้วนะครับมันติดเองนะครับ เนี่ยพี่น้องกางมุ้งนะครับกางมุ้งแล้วก็ฉีดยาพ่นกันแมลงนะครับตัวนี้ผมก็ใส่ยาหาดหลังนะครับใส่ยาหาดหลังใส่ยาพ่นกันแมลงนะครับนี่ แล้วก็ ใช้จักน้อยก็เสียวเข่าคอกพี่น้องครับแต่ว่า สองมือสามมือแล้วผมบ่เอาเข่าเนี่ยผมบ่เอาเข่าผมอันนี้เลยเพราะว่าเบิ้งแล้วครับบ่มี ผมสังเกตเบิ้งแล้วครับบ่มีแมงมามาจ่อมากัดนะครับบ่มีเลย นะครับบ่มี เขาก็กินหญ้าปกตินะครับเพราะกินหญ้าจังซี่ล่ะ แต่ว่าถ้าถ้าเกิดว่ามันบ่ฉีดบ่ลาดบ่ใส่ยาลาดหลังหยังไว้นี่ ขาเขาเฮือเนี่ยนี่นะครับสิเต็มไปหมดเลยครับนี่แม่งสิเต็มไปหมดนะครับ อันนี้ก็สิ นี่ก็สิเริ่มมีแมงมาตอมแล้วนี่พี่น้องได้อนี่ นะครับเพราะว่ามื้อนี้ผมบ่ทันได้ฉีดพ่นนะครับนี่คือก็ถ่ายคลิปแล้วนี่ผมก็เดี๋ยวเขา ฉีดพ่นนะครับ ป้องกันเด้อพี่น้องเด้อป้องกันดีๆครับป้องกันดีๆนะครับตัวเหลือบนี่สำคัญพี่น้องครับตัวเหลือบนี่กัดมองได้นี่เป็นตุ่มขึ้นมองหันขั้นที่เลยนะครับ นะครับอ่าตาสีตาสายายมียายมาเพิ่นบ่หูจัก นะครับว่าโรคนี่เป็นโรคที่หยังนะครับพี่น้องผู้ใดเลี้ยงงัวนะครับบ้านไกลเรือนเคียงบอกกันเด้อพี่น้องเด้อบอกเพิ่นแน่นะครับ ให้เพิ่นได้เตรียมรับมือนะครับ กับให้ว่าได้ล่ะโอ้ยเนาะ โรคนี่มันบ่ทันมีบ่ทันมียาบ่ทันมีหยังจักแนวนะพี่น้องครับก็คือรักษาตามอาการคันงัวไข้ก็ ก็รักษาเป็นฉีดยาแก้ แก้แก้หยังไปเป็นตุ่มเป็นหยังก็ฉีดยาไปตามนั้นนะครับ บ่ทันมียารักษาที่ ได้ผลหายขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ขนาดฟาร์มใหญ่เขาที่เพิ่นเกิดปัญหานะครับ ฟาร์มใหญ่ที่เพิ่นเกิดปัญหาเพิ่นก็ได้แต่ยอมรับยอมรับไอ้ ในสิว่า <laughs> โอ้ผมก็ยอมอยู่ผมเบิ่งคลิปเบิ่งอันนั้นของเพิ่นนะครับผมติดตามเพิ่นผมก็โอ้อ่อนซ้อนแฮงเวลามันเศร้ามันหายแล้วนะครับเชื้อมันบ่ทันอันนี้ก็เป็นตุ่มรักษาแผลรักษาหยังเป็นเป็นหนอนกัน ใส่ยากันหนอนใส่ยาม่วงรักษาแผลต่อไปอีกเป็นเดือนสองเดือนพุ่นนะพี่น้องเดี๋ยวสิหายนะครับโอ้ หมูเพิ่นงวดตัวราคาหมูเลือดร้อยนะครับราคาตัวละ สามแสนสี่แสนห้าแสนหกแสนตัวละล้านนะครับ โอ้ยอมยอมยอมเพิ่นเพิ่นความเสียหายเพิ่นหลายนะครับ แต่ว่าจังหมู่เฮาเจ้าข่อยนี่ก็เลี้ยงกันส่ำนี้ก็ ก็คิดนำอยู่นะครับแต่ส่ำนี้ก็ <laughs> โอ้แต่ส่ำนี้ก็คักด้วยพี่น้องครับนี่ ก็คักอยู่นะครับ นี่เอาพี่น้อง เตรียมไว้เด้อพี่น้องเด้อเตรียมเตรียมนะครับให้เตรียมป้องกันดีๆพี่น้องครับ พาหะนำก็คือแมงนะครับแมลงพี่น้องครับ นี่ครับ คันผู้ใดมีคอกน้อยๆหรือว่าเฮ็ดคอกต่ำๆบ่เฮ็ดสูงก็ หามุงหาหยังมากางให้เขาเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ใส่ฉีดยาพ่นยาฆ่าแมลงนะครับจังของผมผมก็นี่แหละพี่น้องงัวก็ยืนดี ดีดีอยู่ดีอยู่ผมว่าดีอยู่ นะครับก็ซอยได้ในระดับหนึ่งนะครับยาฆ่าแมลงพี่น้องครับซอยได้หลายพี่น้องครับยาลาดหลังก็ซอยได้หลายพี่น้องครับ เอาผู้ใดอ่าบ่ทันฮู้จักก็ย้อนขึ้นไปเบิ่งนะครับคลิปที่ผ่านมาของผมนะครับกับ สามสี่ คลิปที่ผ่านมานะครับเป็นคลิปที่เป็นคลิปที่บอกตัวยาแล้วก็ ฉีดพ่นให้พี่น้องเบิ้งนะครับอ่ะลองลองกลับไปเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อ ก็สุดท้ายแล้วก็ ขอเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องนะครับชาวงัวสุผู้สุคนนะครับ ซอยกันได้ซอยกันไปพี่น้องครับผู้ใดบ่เข้าใจผู้ใดบ่ฮู้จักจังซี่โทรมาถามผมได้นะครับตามเบอร์โทรที่ผมลงไว้ให้ใต้คลิปนะครับ โทรมาถามผมได้เลยนะครับหรือว่ายายังอยู่ไสจังใดอยู่ไสมีบ่มีก็โทรมาถามผมเบิ่งคัน ผมฮู้จักหรือว่าพ่อสิสอบถามได้ผมสิสอบถามให้แล้วก็เอาไปรักษาเอาไปป้องกันพี่น้องครับเอา สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ